สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเวทีเฮาจวดจาดแล้วพี่น้อง จวดจาดแล้วจวดจาดแล้ว ที่บ้านสามสวน อำเภอบ้านแท่นชัยภูมิพี่น้อง สาดเต็มหน้าเวทีแล้วพี่น้อง มีหม้องนั่งบ่น้อมื้อแลงพี่น้อง สถานที่มื้อนี้ คนเบิ่งก็อยากน้อยอยู่เดะ <coughs>
นะครับ ใครที่ไม่ตัดเองเลยนะครับก็เราจะจบในช่วงนี้นะครับเราจะหยุดทำการแข่งขันชั่วคราว
ตกใจนะครับหลังจากเราแห่พระป่าตรงนี้เราเปิดจบในอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเราก็จะปิดนะครับเราก็จะย้ายที่จบไปที่สนามเดินบาครับ
นี่เป็นเดินปูนตั้งเวทีง่ายพี่น้อง ตั้งคราวเดียว ทีมงานเวที เพราะว่ามันเป็นลานปูนพี่น้อง มันก็ตั้งง่าย พื้นเสมอ เป็นพื้นเสมอ แม่ค้าแม่ขายเต็มแล้วทางนี้พี่น้อง คนเบิ่ง มีหม้องเบิ่งบ่บุ
ส่งเสริมสุขภาพตำบลสามสวน
ขอไทยครับขอไทย
ทิศใต้ หมู่สิบห้า
ทิศใต้ที่หมู่สิบห้า
หมู่สิบสอง ศาลา สามแยก
เลี้ยวขวามือ
บ้านปากแก้วเลี้ยวขวาครั้งที่หนึ่ง
ครับ
มุ่งหน้าไปถึงสี่แยกจุดพักรักษาตัวตำบลสามสวนครับ
หมู่ที่เก้า
หมู่ที่เก้า
ไปไหนต่อ
เลี้ยวขวาอีกครั้งที่สอง
โอ้เลี้ยวขวาไปที่สนามเดินบาร์นะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้
สาดเต็มหน้าเวทีแล้ว แม่แม่ทางนั้นนั่งเฝ้าสาดเลยพี่น้อง
อีกหนึ่งรอบครับครั้งที่สามนะครับแล้วก็ตรงมาที่ทิศตะวันออกคือ
เป็นไดแม่ปูสาดไปแม่
โอ้ย
<laughs> แต่ว่าหม่องคนเบิ่งน้อยอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
เขาสิอ้อมไปไกลอยู่
<laughs> หน้าเวทีนี่ว่าติแม่ สาดเต็มแล้วสาดเต็มแล้ว สังกะสีเพิ่นกำลังลงพี่น้อง ป๊าดแผนกเสิร์ฟน้ำไอ้เฉลียวแม่
นี่ครับ
อยู่
อ่า
อยู่ไปได้บ่ล่ะนี่
ฮะ
อยู่ไปได้บ่ล่ะ
ได้ไหม
อีกใหญ่แท้
มันห่างเมื่อไหร่กระติก
<laughs>
เติมน้ำก่อน สิเป็นลมเด้ มันคล้ายๆกันฝนสิตกเนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่คิดว่าตกบ่
เป็นอึมครึมแล้วบ่ตกดอก มันเป็น เป็นอากาศของหน้าหนาว
เอออย่าเฮากันลูกอย่าเฮากันมันแย่งศาสตร์กันเลย
<laughs> มันมาปูสาดนำบันเจ้าของ <laughs> เอาเป็นจั่งใดคือยิงแขวมาเกาะ
อัศจรรย์แดด
<laughs> อัศจรรย์แดด คันว่าแดดก็แดดแดดพี่น้อง
โอ้ยเมื่อไรจะพอ
เริ่มมาปูสาด มาหลายแล้วพี่น้องเต็มหน้าเวทีแล้ว ปูสาดไปลูก <laughs> ปูสาดหรือยัง คนสวยไปปูสาดไปลูก แดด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 พี่น้องแดด ปูละติแม่ แดดฮ้อนแดดฮ้อน ปูแล้วบ่แม่ ปูสาดไป
จ้าปูแล้ว แต่ว่ารอรอรอ
แดดแดดแดดเนาะแม่เนาะแดด สาดเต็มแล้ว <coughs> นี่มันเป็นงานอีหยังแม่
งานอันผ้าป่าอันอันเพิ่นหาเงินสร้างอัน อันโรงบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านสามสวน
อืม บ้านสามสวนเฮานี่ติ
จ้า บัดนี้มันอันเพิ่นว่ามันหลายหมู่เพิ่นไปอั่นเพิ่นอันอาคารประชุมมันบ่พออสมบัดนี้เพิ่นเลยต่อเติมไปอีก
จ้า จ้า
เพิ่นก็ขายบัตรได้เบิดแล้วล่ะ
ขายบัตรได้หลายแล้วติแม่บัตรแข็งเนาะ
ได้หลายแล้วเพิ่นก็ไปขายนำนี่ล่ะซุมอสมซุม
จ้า
ไทบ้านเพิ่นก็เอาไปหลาย
บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบแม่นบ่แม่
จ้า
บัตรแข็งหนึ่งร้อยเนาะ
จ้าอันอันนั่นร้อยหนึ่งเพิ่นเอาไปขายร้อยหนึ่ง
จ้า นี่หม้องยืนบ่น้อน้องมื้อแลง ยัง <laughs> จ้า
อันนี้ก็ไม่ออกจ้ะ
เพิ่นล้อมสังกะสีสุดไสบุ มันมีบ่แม่ อ๋อพี่น้อง มีหม้องยืนแท้อาญะ แท้มื้อแลง ทีมงานเราไคแหน่มีหม้องอยู่ อยู่หม้อง อั่น เพิ่นขายของตลาด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง